สวัสดีครับ ผมเต็นท์จาก Better Fitness นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของทำไมปวดหลังล่างถึงต้องฝึกกล้ามเนื้อก้นนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงว่าทำไมฝึกก้นแล้วอาการปวดหลังดีขึ้นเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะครับว่าเวลาที่เราจะเคลื่อนไหวอะไรก็ตามแต่เราก็จะเกี่ยวข้องกับ 3 ระบบหลักๆด้วยกันนะครับ ก็คือข้างหลังผมเลยก็คือระบบประสาท ระบบกล้ามเนื้อ แล้วก็ระบบโครงกระดูกของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้า 3 อย่างนี้นะครับ มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดเพี้ยน ร่างกายก็อาจจะส่งสัญญาณบางอย่างบอกเราก็ได้นะครับ ซึ่ง อาการปวดเนี่ยเราก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าจริงๆ แล้วอาการปวดเนี่ยมีอยู่ 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ 1 คือปวดจากการตึงตัวนะครับ ปวดจากการตึงตัวเนี่ยเราก็อาจจะเคยรู้อยู่แล้วล่ะ เรานั่งนานๆห่อไหล่ใช่ไหมครับ ปวดคอบ่าไหล่หรือว่ามีการตึงจากการเล่นใช่ไหมครับ เราฝึกเวทเฮ้ยเราก็สามารถรู้สึกได้ว่าอันเนี้ยคือการตึงตัว ส่วน2นะครับ ปวดจากกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ ปวดจากกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยก็คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะแยกไม่ออกนะครับ ว่ามันคือการตึงหรือว่าการอ่อนแรงนะครับ แต่ว่าการอ่อนแรงเนี่ยอาจจะปวดแล้วรู้สึกว่ามันจี๊ดๆในกล้ามเนื้อนะครับ หรือว่ารู้สึกว่าเหมือนมีเข็มทิ่มเพราะว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยออกแรงได้ไม่ดีนะครับ หรือว่าเราไม่ค่อยได้ใช้มัน มันก็เลยอาจจะทำให้มีการเคลื่อนไหวที่ไม่ดีนะครับ มันก็อาจจะรู้สึกว่าปวดจี๊ดๆส่วนปวดที่3นะครับก็คือปวดจากการผิดเพี้ยนของโครงสร้างหรือว่ากระดูกเรานั่นเองนะครับ ก็อันนั้นก็อาจจะมาจากอุบัติเหตุ หรือท่าทางบางอย่างนะครับ ที่เรามีพฤติกรรมที่ไม่ดี ต้องเป็นระยะเวลานานพอมันจะสามารถทำให้โครงสร้างของเราเนี่ยเปลี่ยนไปได้นะครับ เช่น เรื่องของการนั่งท่าไม่ดี นอนท่าไม่ดี รวมถึงการใส่รองเท้าอาจจะเป็นรองเท้าที่ไม่เหมาะสมกับรูปลักษณ์ของเท้าเราทำให้ลักษณะของเท้าเราเนี่ยเปลี่ยนโครงสร้างไปได้ ก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าปวดได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งปวดทั้ง 3 อย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปวดอะไรก็ตามแต่นะครับ นั่นคือสัญญาณที่ร่างกายเขาบ่งบอกออกมานะครับ พอเรามารู้แล้วนะครับว่าระบบทั้ง 3 อย่าง มันเกี่ยวข้องกัน รวมถึงมีอาการปวดทั้ง 3 รูปแบบนะครับ ซึ่งแล้วทำไมการเล่นกล้ามเนื้อก้น ถึงช่วยเรื่องอาการปวดหลังด้านล่าง ที่เรามีก้นไม่แข็งแรงถึงทำให้ปวดหลังด้านล่างได้นะครับ อยากจะให้ทุกคนมองภาพโดยรวมก่อนนะครับว่าระบบกล้ามเนื้อของเราเนี่ย เขาทำงานเป็นเหมือนเครือข่าย การที่เรามีสลิงหรือว่าเครือข่ายบางอย่างที่ยึดโครงกระดูกไว้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีกล้ามเนื้อมัดใดมัดหนึ่งเนี่ยไม่แข็งแรง เขาก็จะต้องพึ่งพาอีกมัดหนึ่งหรือว่ามัดบริเวณใกล้ๆใช่ไหมครับ ใกล้เคียงเพื่อให้เข้ามาช่วยงานหน่อยนะครับ พอเขามาช่วยงานแล้ว มันหนักเกินไปมันก็อาจจะทำให้ปวดในลักษณะแบบที่1ได้นะครับก็คือปวดแล้วก็ตึงใช่ไหมครับอ่ะตรงนี้เองนะครับพอเราเริ่มมองเห็นภาพว่าเครือข่ายกล้ามเนื้อของเราเนี่ยเขามีหน้าที่ทำงานช่วยและส่งเสริมกันไปมาใช่ไหมครับซึ่งด้วยพฤติกรรมปัจจุบันของเรานะครับเรามีพฤติกรรมที่นั่งนานๆใช่ไหมครับพอนั่งนานๆเกิดอะไรขึ้นนั่ง นานแล้วก้นของเราเนี่ย เขาจะถูกเหมือนยืดออกเป็นระยะเวลานานเกินไปนะครับทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยไม่สามารถหดตัวได้ดีหรือหดตัวได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นหมายความว่าทำให้เขาอ่อนแรงแล้วกล้ามเนื้อก้นของเราเนี่ยมันก็จะมีบางมัดที่ไปพาดผ่านโครงสร้างของเราก็คือหลังด้านล่างหรือว่ากระดูกที่เป็นช่วงหลังด้านล่างของเรานั่นเองนะครับทำให้พอกล้ามเนื้อก้นของเราอ่อนแรงเขาก็มีแนวโน้มที่จะไปขอยืมแรงจากหลังบริเวณด้านล่างนะครับเข้ามาช่วยพยุงตัวของเรานะครับหรือว่าช่วยเรื่องของสมดุลร่างกายใช่ไหมครับเพราะว่าหลังด้านล่างกับกล้ามเนื้อกลุ่มสะโพกเนี่ยเป็นศูนย์กลางหรือว่าศูนย์ถ่วงของร่างกายที่เราจะรับแรงได้มากที่สุดนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับถ้าเกิด เขาไปขอหยิบยืมใช่ไหมครับหยิบยืมการทำงานของหลังด้านล่างหรือว่า erector spinae เนี่ยนั่นก็จะหมายความว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะต้องรับภาระตรงนี้ไปเยอะขึ้นนะครับทำให้รู้สึกว่า เขาเนี่ยแบกบางอย่างมากจนเกินไปทำให้ลักษณะตรงนี้เป็นการตึงขึ้นมานะครับซึ่ง เหตุผลตรงนี้นะครับเวลาที่เราออกกำลังกายหรือว่าการฝึก weight training กล้ามเนื้อกลุ่มกล้ามเนื้อสะโพกนะครับ ก็รวมถึงก้นด้วยนั่นจะหมายความว่าผมจะให้3เหตุผลหลักๆที่เขาจะเข้ามาช่วยเรื่องการปวดหลังนะครับ1คือ สนับสนุนกระดูกสันหลังของเรานะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับกระดูกสันหลังของเรา ก้นมันก็มีบางมัดที่เขาพาดผ่านขึ้นมานะครับหรือว่ามาเกาะบริเวณใกล้ๆนะครับถ้าเกิดเขาออกแรงได้ดีกระดูกสันหลังของเราก็จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นพอมันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็จะทำให้อาการปวดหลังของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ 2. การปรับท่าทางนะครับถ้าเกิดสมมุติเรามีกล้ามเนื้อก้นที่ไม่แข็งแรงหรือว่าอ่อนแรงนะครับมันก็อาจจะทำให้การเดินการวิ่งของเราหรือว่าการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยผิดเพี้ยนไปได้มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมีอาการปวดหลังด้านล่างได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งตรงนี้เองถ้าเกิดเรามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเรามีกล้ามเนื้อที่คอยช่วย support หลังด้านล่างได้ดีขึ้นเดินดีขึ้นวิ่งดีขึ้นอาการปวดหลังก็อาจจะทำให้ดีขึ้นด้วยนะครับ3นะครับช่วยกระจายน้ำหนักนะครับตรงนี้เองนะครับเมื่อกล้ามเนื้อก้นของเราแข็งแรงแล้วมันก็จะช่วยกระจายน้ำหนักเพราะว่าอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับกระดูกสันหลังของเรารวมถึง สะโพกของเราเป็นจุดศูนย์ถ่วงเวลาที่เราจะยืนจะนั่งหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาจะเป็นจุดศูนย์รวมว่าน้ำหนักจะส่วนใหญ่จะมาลงที่ตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงข้อต่อที่ดีเราก็จะสามารถกระจายแรงได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและนี่เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำไมปวดหลังเราถึงควรทำท่า squat หรือว่า deadlift นะครับมันก็จะช่วยตรงนี้ได้ด้วยนะครับก็ทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็กลับมามีสมดุลทางกายภาพของเรามากยิ่งขึ้นทำให้อาการปวดต่างๆเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับตรงนี้เองก็ถ้าเกิดใครสงสัยนะครับก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าถ้าเกิดเรายังไม่เชื่อนะครับก็ลองดูนะครับถ้าเกิดใครปวดหลังลองไปฝึกกล้ามเนื้อขาหรือว่าก้นหรือว่า squat ไปเลยได้ยิ่งดีนะครับรวมถึงท่า deadlift ด้วยนะครับถ้าทำถูกท่าฟอร์มถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องนะครับแล้วอาการปวดดีขึ้นเป็นยังไงลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ไม่ใช่แค่ความฟิตแต่ชีวิตต้อง better สวัสดีครับ